สวยค่ะ สวยไหมคะเพื่อนๆ อันนี้ก็สวย อันนู้นก็สวย ท้องฟ้าไม่โปร่งแต่ก็สวยค่ะ นี่มุมไกลเนาะ มุมไกลที่ อ่า วันนี้สุกัญญาปั่นจักรยานมาเองอะเนาะ เพราะว่าไม่ทันรถใช่ไหมกลับจากโรงเรียน ไม่มีฝนตกค่ะ สุกัญญาก็เลยเก็บภาพ อ่า หิมะบนน่ะภูเขาที่มันตกมาสามวันเนาะ ก็ขาวโพลนเลยนะคะ เพราะตอนนั้นน่ะมันก็เหมือนจะหมดแล้วมันตกมาอีกนะคะ สามสี่ วัน แต่ก็มีฝนตกด้วยมันก็เลยเหลือแค่นั้น แต่ถามว่าถ้าเรามองด้วยตานี่มันก็จะสวยและก็หนามากเลยนะคะ แต่ พอมองในกล้อง แต่มันก็สวยละค่ะ สุกัญญาก็เก็บบรรยากาศเหมือนเดิม เก็บไว้ค่ะ เก็บไว้ เดี๋ยวจะหมดหน้าหิมะแล้วดูสิท้องฟ้าเมฆก็สวย คนชอบทะเลภูเขาแล้วก็ท้องฟ้า ก็บันทึกการเดินทางสิคะ คลิปนี้ก็แค่นี้ละค่ะ สวัสดีค่ะ เช้าเช้าเช้า